อยากได้
หอยปัง หอยปัง
อยากได้กุ้งไว้ป้อนมาได้นี่
ได้หอยปังสี่ห้าโต หอยปังกับหอยโข่งคนละอย่างบ่ยาย
คนละอย่าง
หอยโข่งคือหยัง
หอยโขกกับหอยหน้าเฮาล่ะ
อ๋อเขาเอิ้นหอยโข่งแม่นบ่ เคยเห็นเขาเถียงกันอยู่ในคลิปแหมหอยโข่งกับหอยนาคนละอันเขาว่า
คนละอัน หอยหน้ากับหอยนี่
หอยนานี่ตัวน้อยๆแม่นบ่
เออ
หอยโข่งนี่ตัวใหญ่แม่นบ่
หอยปังกับหอยหอยหน้าหอยบ้านเฮาเอิ้นหอยโขงหอยหน้านี่ล่ะ
หอยโข่งหอยนาอันเดียวกัน
เออ
แต่ว่าหอยปังนี่อันนี้บ่แม่นอันเดียวกัน
อันนี้หอยปังหน่วยใหญ่
อืม
หอยเชอรี่กับหน่วยใหญ่
อืม ไม่ค่อยกินแม่ เคยกิน ลาบหอยนาหอยโข่งเนี่ย ตั้งแต่สมัยอีเมียยังแข็งแรงไปขัว ขัวอยู่กันแท่นหน้า หน้าปูเคนน่ะจำได้ เอามาลาบมันเนี่ยโอ้ยว่ามันแซ่บคักสมัยเป็นเด็กน้อยนะ
มันก้อยแซ่บหอย
อืม มันบ่ได้กินเป็นสามสิบปีแล้วเนาะมันก็เลยเป็น บ่ชินปานใดว่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
นี่สมัยนั้นที่เล่ามาป่วย
ผักแวนหลายหลายผักบุ้งก็งาม ผักเกษตรน้ำก็หลายแต่ว่าน้ำมันบุก ส่วนผักแวนงามคัก เอาขันว่าเพิ่นว่าปล่อยก็ต้องเอาเอาเอาลงตัวบนบ่หลายบ่หรือจังได เออ